ขอแตรสามช่าอีกแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นักศึกษาสาวตัวตึงค่ะ เธอขอแตรสามช่าบนรถสองแถว และลีลามาเต็มเลยค่ะ โอ้โห มันอยู่คนเดียวนะคะ เธอบอกธรรมดาโลกไม่จำค่ะ
ครับ
กับลีลาการขอแตรสามช่าสไตล์นักศึกษาสาวตัวตึงคนนี้
อืม
ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจรถสิบล้อแล้วก็ชาวเน็ตคนใหม่เลยนะคะ เพราะว่านอกจากลีลาการขอจะเป็นเอกลักษณ์แล้ว
ครับ
มีท่าเต้นประกอบจังหวะด้วย
อ่า
เมื่อคนขอน่ารักแบบนี้พี่สิบล้อเขาก็เลยจัดให้จัดแตรสามช่าไปให้หนึ่งชุดเต็มๆ แค่นี้ยังไม่พอนะคะ ต้องบอกว่าตอนที่รถสองแถวหยุดเธอยังโชว์ลีลาที่ดาวานอนค่ะนี่ที่
ฮะ
นะ
ดาวานอนค่ะ ปีนป่ายตามราวจับของรถสองแถวโชว์เพื่อนอีกต่างหาก
โอ้โห
แต่ต้องฝากเตือนน้องๆแบบนี้ที่เห็นคลิปนี้ คืออย่าทำแบบนี้เวลารถวิ่งเลยนะ พี่ก็หวาดเสียวนะเอาพูดตามตรงนะพี่
โอ้อันตราย ตอนเต้นอยู่ถ้าแบบ
พี่ก็เป็นห่วง
ถ้ารถเบรกนะ
รถเบรกขึ้นมานะ
โอ
โอ้โห
รถ้เบรกหรือรถกระชากไปข้างหน้าเนี่ยนะโอ้ย
อืมเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้นะคะ แต่ว่าที่เห็นในคลิปเนี่ยนักศึกษาสาวคนนี้เธอเต้นตอนที่รถจอดอยู่นะคะ ต้องบอกแบบนี้อย่าไปทำตอนรถวิ่งนะคะ อันตรายนะ
อืมอ่านี่นี่นี่ตอนนี้เนี่ยตอนเต้น
เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยฮะ
ตอนนี้แหละที่เป็นห่วงเนี่ย
อย่างเงี้ยตอนนี้หวาดเสียว
เออ แต่ตอนโหน
เออ
เนาะ
น่ะรถจอดอยู่
เออตอนโหนรถจอด
ค่ะ